บ้านกูลอยได้ <laughs> โคตรเท่ เอาละครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่สู่รายการ victorycast นั่นเองสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น EP ที่ 2 กันนะฮะสำหรับการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองเย้ ซึ่งต่อจาก EP ที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยพวกแกสามารถทำการกดกากด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการย้อนไปดูคลิปนั้นนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูแล้วก็ขี้เกียจย้อนนะฮะขอพูดด้วยแบบง่ายๆสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า map ที่เรากำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับเราอยู่เกาะกลางทะเลนั่นเองนะครับและเราไม่สามารถที่จะลงน้ำได้ถ้าเกิดพวกแกลงน้ำปุ๊บเท่ากับว่าพวกแกเนี่ยต้องตายเลยนั่นเองนะฮะเพราะจะมี damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับภายในวันนี้นะครับ EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการไปตะลุยเจ้าเกาะนี้มานะฮะซึ่งเจ้าเกาะนี้เนี่ยมันมีพวก NPC อยู่นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถทำการขุดบล็อกบนนี้ได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าเราโดน slow motion ของปากาโฮนั่นเองนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับขุดบล็อกก็ไม่ได้ตัดบล็อกก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เนี่ยผมมาเล่นรอบนอกนะครับซึ่งเราก็ได้เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้มานะของต้นโอ๊กด้วยกันนะครับเราก็เลยปลูกมานะฮะตอนนี้ได้มาทั้งหมด3ต้นด้วยกันนะฮะและเหมือนกับว่าภายในกล่องเนี่ยมันก็จะมีไม้อยู่ด้วยอีก11บล็อกด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำการ renovate เลยนะฮะสำหรับภารกิจภายในวันนี้ฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเดี๋ยวเรานะครับจะไปสร้างบ้านกันนั่นเอง เนื่องจากว่าเรามาเล่นเอาชีวิตรอดแน่นอนครับผมว่าเราต้องมีการสร้างบ้านแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับพี่วิกมีแฟนเพจแล้วชื่อว่า victorycast นะครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมผมขอทำการเลือกต้นไม้ก่อนผมคิดว่าต้นนี้น่ะผมจะเก็บไว้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาตัดต้นนี้เลยละกันนะฮะตอนนี้เรายังไม่มีขวานเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการคราฟขวานกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดภายในครั้งนี้นะฮะผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราไม่มีหินเลยนะฮะเรียกไงว่าโคตรปู๊บเลยทีเดียวนะครับเราไม่มีหินนะฮะเรามีแต่ไม้ไม้นี่คือเป็นปัจจัยหลักสำหรับเราณตอนนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับไม่แน่ภายในอนาคตนี่ผมอาจจะต้องใช้ไม้เพื่อทำการไปเกาะนู้นเกาะนี้ก็เป็นได้นะครับณปัจจุบันนะฮะเรามีทรายอยู่ภายในกล่องเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีน้องๆเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถทำการใช้ทรายนะครับเป็นทรายบล็อกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้บนบล็อกได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะครับไอ้พวกใบไม้นี่ผมก็อยากทุบมากเลยนะฮะแต่มีน้องๆบอกว่าถ้าเกิดทุบแล้วเนี่ยมันจะสุ่มออกมายากนะฮะแต่ว่าทำไงได้ล่ะฮะในเมื่อเราจะเล่นสร้างบ้านนะฮะเราก็ต้องทำการทุบนั่นเองอู้ยได้มา2อันเว้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูขอบๆก่อนดีกว่านะฮะเผื่อขอบๆจะมีนะครับมีไหม ไม่มีแล้วฮะไม่มีเอ้ยมีเยี่ยมต้นที่3นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีอีกปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆคือได้มา3ต้นแล้วผมคิดว่าผมน่าจะพอใจสุดๆแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้รีโนเวทอาหารของเราเองเลยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยข้าวมันยังไม่โตนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้างกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยผมคิดว่าผมจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะฮะก็คือนี่ฮะ48บล็อกด้วยกันนะครับสำหรับบ้านที่เราจะมาสร้างภายในวันนี้นะฮะเป็นบ้านที่แบบว่า standard มากๆนะฮะ standard ที่คิดได้แบบว่าเราจะใช้ไม้ทั้งหลังเลยนั่นเองนะครับและเนื่องจากว่าดินเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราต้องใช้ถูกต้องปะล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะทำการตัดดินออกด้วยนะฮะบ้านที่เราจะมาสร้างเป็นขนาด 3x3 ด้วยกันนะฮะ ผมคิดว่าเรามากุดกัดไว้ตรงนี้หน่อยนึงกันเนาะโอเคเนาะโอเคฮะปึ๊บโอเคอันนี้ได้2แล้วแล้วก็ตรงนี้สักหน่อยนะฮะโอเคนี่คือขนาดบ้านของเราณตอนนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าข้างบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าเราจะปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้คือพื้นที่บ้านของเรานะครับ ถ้างั้นเราใช้ไม้ไหมลองใช้ไม้ดูก่อนนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่พอค่อยว่ากันนะครับแล้วก็เสาบ้านนะฮะ <laughs> สร้างบ้านขนาด 3x3 โหเป็นบ้านที่แบบว่าโคตรมินิอ่ะมันมินิเกินไปคุณผู้ชมคือผมคิดว่าเราน่าจะเอาใหม่ดีกว่าฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสร้างพื้นบ้านนะฮะขนาด 3x3 นะฮะแต่ว่าขนาดบ้านเนี่ยก็คือจะใหญ่ออกไปมากกว่านี้นั่นเองนะฮะนี่อาจจะใหญ่สักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมนี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ โบะโอเค นี่คือขนาดบ้านของเรานะฮะณปัจจุบันที่เราจะสร้างกันนั่นเองนะครับอันนี้ผมขอตัดออกมาก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ต้องอยู่มุมนี้โอเค ขนาดบ้านก็ไม่ต้องใหญ่มากมายนะฮะสูงไปแค่ประมาณ3บล็อกนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเยอะมากพอแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ได้เนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดเพิ่มฮะตอนนี้เราต้องการอีกเท่าไหร่อ่ะไหนดูซิ1 2โอเคต้องการแค่2บล็อกเท่านั้นนะครับเราต้องใช้ไม้อย่างประหยัดมากๆนะฮะอึ๊บโอเคฮะคุณผู้ชมได้มาประมาณนี้นั่นเองหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างขอบกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้เราเหลือแค่38บล็อกเท่านั้นนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพอหรือเปล่าแต่ก็ภาวนาว่าให้มันพอแล้วกันนะฮะ38บล็อกใช่ไหมปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 คุณผู้ชมคิดว่าพอไหมฮะ พอดิมันต้องพอนะคุณผู้ชมเอ้ยมันต้องพอได้อยู่ได้อยู่โอเค อันนี้ละฮะอันนี้กินไปนะฮะปึ๊บพอไหมวะ22บล็อก <laughs> 22บล็อกละ ปึ๊บปึ๊บโอเคนี่โอเคฮะแล้วก็ด้านบนผมรู้สึกว่าผมจะซีเรียสด้านบนซะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้น่ะเราสร้างบ้านเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นที่1ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมส่วนเวอร์ชั่นอื่นๆที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนั่นเองนะฮะโอเคผมขอสร้างประตูหน่อยนะครับเยี่ยมได้มา2นะฮะโอ้ได้มา3ด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ผมใช้อันนี้ไปแล้วกันเนาะคุณผู้ชมปึ๊บ โอเคเหลืออะไรเหลือ2 What the fuck แต่ว่าไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้เรายังมีบล็อกเหลืออยู่นั่นเองนะครับโอเคได้มา2ก็เป็น8ถูกต้องไหมโอเคได้มา10นะฮะได้ไหมได้ไหมโบะโอเค ปึ๊บตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็ทำการตัดออกฮะคุณผู้ชมปึ๊บ ได้ไหม yes โอ้โห สร้างบ้านได้พอดีนะฮะเนื่องจากว่าบน world นี้นะครับมันไม่มี monster เลยฮะคุณผู้ชมทำให้มันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากๆนะฮะเท่ากับว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะทำการนอนได้นั่นเองนะฮะอันนี้พวกแกต้องเข้าใจแล้วก็เคารพด้วยนะฮะว่าเราแม่งโคตร so sad เลยทีเดียวนะครับโอเคอันนี้ผมขอเก็บไว้ในบ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้อะไรบ้างอย่างแรกเลยครับ torch นะฮะ torch ผมวางไว้กลางบ้านแล้วกันนะครับอย่างที่2นะฮะเดี๋ยว torch เนี่ยผมจะไปวางไว้นอกบ้านด้วยนะครับ วางไว้ตรงไหนดีผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะมืดนะฮะว่าตอนคืนอนาคตเนี่ยยังไงมืดแน่นอนนะครับบ้านกูลอยได้ โคตรเท่คุณผู้ชมบ้านผมลอยได้คือผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุณผู้ชมอาจจะงงนะฮะว่าทำไมบ้านถึงลอยได้คือเนื่องจากว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ไง บ้านเลยลอยได้นะฮะจะพิเศษกว่าคนอื่นสักเล็กน้อยนะครับโอเคอันนี้ผมขอทุบประตูก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะแล้วก็มาด้านนี้ละกัน โอเคฮะตอนนี้รู้สึกเหมือนก็ยังเหลืออยู่นะครับโอเคถ้างั้นเราตัดให้หมดไปเลยนะฮะได้มาอีกประมาณ8บล็อกด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านล่างเราสามารถที่จะทำการวางได้หรือเปล่านะฮะ8บล็อกด้วยกันนะฮะไหนดูซิ8บล็อกเหรอ1 2 3 4 5 6โอเคได้อยู่นะครับส่วนพื้นที่เหลือๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเนื่องจากว่าเรามีดินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมเราก็ต้องเอาดินออกมานะฮะเราจะได้ทำการปลูกต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับต้นไม้ที่ผมจะเลือกใช้ในวันนี้นะฮะก็คือต้นโอ๊กนั่นแหละฮะคุณผู้ชมไม่มีอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าพื้นที่ที่ผมต้องการเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะใช้ การวางพื้นที่ดินที่ออกมาเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยตรงนี้ผมทุบไปได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮึบนี่แน่โอ้ชิต โอ้ยติด damage ติด damage โอเคฮะ ปลูกไว้ตรงนี้1ต้นนะครับแล้วก็ไว้ตรงไหนดีฮะคุณผู้ชมแถวนี้ก็น่าวางนะเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่1ต้นนะครับอันนี้คือบ้านเราแบบ standard มากนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมวางไว้ที่พื้นนะคุณผู้ชมจะเป็นอะไรปะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมวางไว้ที่พื้นน้ำเหรอ ผมกลัวว่าต้นไม้จะไม่โตนะเพราะเนื่องจากว่าด้านล่างคุณผู้ชมจะเห็นเลยครับว่ามันไม่ได้อุดมสมบูรณ์มันไม่มีหญ้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมวางไว้ตรงแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคออกมาเป็นประมาณนี้ละกันนะสำหรับการ renovate ในวันนี้เดี๋ยวเราลองไปขุดบล็อกกันต่อละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะสามารถที่จะขุดได้หรือเปล่านะฮะอุ้ยเหมือนต้นนี้จะโตแล้วฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราน่าจะได้ขนมปังแน่นอนนะฮะแต่ว่ามันโตแค่ต้นเดียวนะฮะจุดประสงค์คือมันต้องโตมากกว่านั้นนะครับโอเคอันนี้เป็นกล่องนะฮะเราจะได้ทำการไม่ต้องคราฟเพิ่มนะฮะโอเคฝนตกอีกแล้วฮะคุณผู้ชมฝนนี่มันแบบว่ามาทีๆกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะว้าว คุณผู้ชมผมว่าผมเจอนี่แล้วฮะคือจริงๆแล้วเมื่อกี้ตอนที่เราสร้างใช่ป่ะผมก็อยากได้อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นบันไดอะไรรูปแบบนี้นะฮะแล้วทีนี้เราก็ได้มาจริงๆนะครับเนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้น่ะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันตกน้ำไปนะครับมันสามารถจะลอยขึ้นมาบนน้ำได้นะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างนะครับมันเหมือนกับว่ามันจะลอยขึ้นมาบนน้ำเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเนี่ยทำดินตกน้ำไปถูกต้องป่ะคุณผู้ชมจะเลยเกิดอาการที่ดินเนี่ยมันลอยน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคผมติดพิษอีกแล้วนะฮะ ทำไมต้องติดอะไรหลายๆรอบด้วยวะคุณไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับตอนนี้ข้าวโต1ต้นแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมมันต้องสง่ามันต้องสง่าได้มาอีกต้นหนึ่งฮะแจ่มแมวแจ่มแมวสุดๆนะครับได้มาอะไรเยอะขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ผมถอดออกก่อนดีกว่านี่ฮะนี่แล้วก็มานะฮะแล้วก็ตรงนี้ได้ปะคุณผู้ชมคิดว่าวางได้ไหมโบะ what the fuck เฮ้ยแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่นี่ทางเดินนะฮะโคตรแนวนะฮะทางเดินแม่งโคตรเฟี้ยวนะครับโอเคครับผมก็สำหรับภายในวันนี้นะครับเราก็สร้างบ้านเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ EP หน้าผมคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันเจ๋งมากกว่านี้ด้วยซ้ำก็สำหรับภายในวันนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้นั่นเองเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะมาสร้างบ้านของเรากันนะฮะเพื่อให้มันสมจริงกับการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมตามกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะตอนนี้พี่วิกมีแฟนเพจแล้วชื่อว่า Victory Cat นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับพวกแกสามารถทำการกดการบนขวามือได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ